สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอนะครับ พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนที่จะเป็นคู่ครองกันได้นะครับมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับในพระพุทธศาสนาท่านว่ากันไว้ อยู่2แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ1ก็คือ เคยเป็นสามีภรรยากันในอดีตชาติมาก่อน นะครับเพราะว่าอันนี้เขารู้ใจกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความทีหลังกันนะครับ2ก็คือปัจจุบันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับคนที่เขาจะครองคู่กันได้นะครับ นะครับ1ก็คือ ครองคู่กันได้อยู่อย่างผาสุกนะ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นคู่แท้ที่อาจจะเป็นคู่ร่วมสุขร่วมทุกข์อะไรกันก็แล้วแต่นะครับที่เขาผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาได้ครับก็คือ1ก็คืออันในอดีตนะครับเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน นะครับเพราะว่าเป็นไงครับมันคุ้นเคยเห็นหน้าปุ๊บมันไว้ใจถูกต้องไหม คนเราส่วนใหญ่จะมีความกลัวกันอยู่แล้วนะครับ กลัวจะแบบเขาจะทำร้ายเราก็ไม่รู้ว่าใจเขาคิดยังไงถูกต้องไหมแต่ถ้าหากว่าคนที่เขาเคยเป็นคู่ครองมาก่อนเป็นไงครับเขาเคยศึกษานิสัยใจคอกันมาก่อนแล้วถูกต้องไหม บางคน ศึกษานิสัยใจคอกันขนาดแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องพูดอะไรเลยมองหน้ากัน รู้เลยว่าเขาแต่ละคนจะต้องทำยังไงคือแต่ละคนจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเขารู้กันถึงขนาดนี้ถูกต้องไหม นะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับคือเขาเป็นคู่ครองกันมาก่อนยิ่งจำนวนรอบเขามากเท่าไหร่เป็นไงครับเขาอยู่กันมาได้หลายภพหลายชาติมากเท่าไหร่เป็นไงครับ เขาก็จะยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆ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 นะครับบางคนอยู่แล้วเป็นไงครับเห็นแล้วแบบมันมีความอบอุ่นมันมีความปลอดภัย นะครับแบบนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือปัจจุบันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความกลัว นะครับเราไม่รู้จักนิสัยใจคอคนอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมยังไงเขาจะทำแบบอะไรที่เราไม่ชอบใจหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องอาศัยการ ไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมนะครับถ้าแบบอยู่ดีๆแบบไม่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนเลยแล้วจะมาจีบจะมาขอให้มาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหม เพราะนั้นก็อาจจะต้องอาใช้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนช่วยกันแบบคือแบบช่วยทุกอย่างเลยช่วยจนชนะใจแบบนี้มีไหมครับเคสแบบนี้ในยุคปัจจุบันก็มีใช่ไหมบางคนแพ้ใจแรกๆก็ไม่ได้รักเลยถูกต้องไหมเพราะว่ามันคนละขั้วกันเราก็แบบ เราก็เป็นเอกเทศของเราเราก็ไม่ได้ชอบแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม จนสุดท้ายแพ้ใจโอ้ชนะใจเขาชนะใจเราจนได้ ใช่ไหมก็เลยยอมไปเป็นคู่ครองไปอยู่ รวมหอลงโลงเดียวกันนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะพอจะมองออกนะครับว่าคนที่เป็นคู่ครองกันได้เนี่ยมี2แบบนะครับในพระไตรปิฎกก็ว่ากันด้วย2แบบนี้เท่านั้นนะ แบบอื่นๆไม่มีนะครับก็คือ1อดีตเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนในอดีตชาตินะครับ2ก็คือปัจจุบันเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนชนะใจอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับแบบนี้นะครับ ก็สั้นๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับก็ ลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรายการนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ YouTube Member ทุกท่านด้วยนะครับคุณก็จะได้รับชมคลิปนี้ก่อนใครแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ